อะไรมันจะหนาวขนาดนี้ มือชาหมดแล้วจ้า มื้อนี้ มื้อนี้ข้าวเช้าบ่ได้กินเลย ต้องไปนี้ต้องไปกินกาแฟ ข้อกาแฟ ต้องไปกินกาแฟข้อกาแฟ โอ้ยหอมขนมปังพ่อแม่พี่น้อง หอมขนมปังจังเลย หอมขนมปัง กินขนมปังกับกาแฟคือสิแซ่บ แต่ว่าก็บ่กาแฟบ่แซ่บคือบ้านเราดอกสู้เมืองไทยบ่ได้เมืองไทยแซ่บกว่า ชงก็บ่แซ่บ จางจะโรยอยู่